เอาเลยครับทุกคนอยู่ๆเมื่อวานที่ผ่านมาทางหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเราเนี่ยก็ได้ไปมีข่าวพัวพันกับสองนักเตะจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโดยที่คนแรกครับเขาคือจอมเก๋าจากนาโปลีที่กำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดแน่นอนครับว่าไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคนนั้นก็คือดริสเมอร์เทนนั่นเองส่วนอีกหนึ่งคนครับเขาคือตัวจี๊ดชาวอาร์เจนตินาที่มีชื่อว่า Joaquin Correa ปัจจุบันครับแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้ค้าแข้งอยู่กับทางอินซีฟ้าขาวอย่างลาซิโอนั่นเองแหละครับและในวันนี้ครับทาง Liverpool Today จะพาเพื่อนๆทุกคนไปพูดคุยถึงสองข่าวนี้กันว่ามันจะมีโอกาสเป็นจริงหรือจะเกิดขึ้นได้มากแค่ไหนซึ่งเราจะเริ่มกันที่ข่าวของ Dries Mertens กันก่อนเลยนะครับโดยเมื่อวันที่ผ่านมาครับได้มี Twitter ที่มีชื่อว่า Anfield Edition เนี่ยได้ออกมารายงานข่าวเกี่ยวกับวัวหอกชาวเบลเยียมที่มีชื่อว่า Dries Mertens ที่ในปัจจุบันครับเขาคนนี้เนี่ยกำลังจะกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นต์ของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วครับซึ่งสื่อที่ได้ออกมารายงานข่าวดังกล่าวก็คือทางด้านของตุตโต้เมคาโต้ครับทุกคนโดยที่ทางตุตโต้เมคาโต้ครับพวกเขาได้รายงานว่าทางหงแดงเนี่ยคือสโมสรล่าสุดที่พยายามจะยื่นข้อเสนอคว้าตัวดริสเมอร์เทนแบบฟรีเอเย่นหลังจากที่ฤดูกาลนี้นั้นจบลงพอปัจจุบันครับการขยายสัญญาของเมอร์เทนกับนาโปลีเนี่ยยังไม่ได้เกิดขึ้นนั่นจึงทำให้ก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีครับเขาได้รับความสนใจจากสองทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปอย่างอินเตอร์มิลานและก็เชลซีแน่นอนครับว่าการเป็นนักเตะฟรีเอเย่นแล้วก็ฝีเท้าดีแบบนี้เนี่ยสโมสรยักษ์ใหญ่ก็ต้องการได้ตัวไปร่วมทีมอยู่แล้วแต่พอเมื่อวานสื่อในอิตาลีที่ได้กล่าวไปข้างต้นรายงานว่าลิเวอร์พูลสนใจนั้นมันดูเหมือนว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ยากมากๆครับโดยที่ปัจจัยแรกเลยเนี่ยก็คือเมอร์เทนครับเขามีวัย สามสิบสอง ปีเข้าไปแล้วซึ่งวัยแบบนี้ครับมันไม่ใช่สเปคที่ทางเยอร์เกนคล็อปนั้นต้องการดึงมาร่วมทีมและในขณะเดียวกันครับถ้าดริสเมอร์เทนเนี่ยต้องการย้ายเข้ามาร่วมทีมเขาก็จำเป็นต้องพิสูจน์ตัวเองครับว่าเขานั้นดีพอที่จะเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงหรือเปล่าและแน่นอนครับว่าการมาพิสูจน์ตัวเองในพรีเมียร์ลีกด้วยวัย สามสิบสอง ปีเนี่ยมันดูเหมือนจะช้าไปแล้วนะครับสำหรับดริสเมอร์เทนแต่ถ้าหากมองอีกมุมหนึ่งครับถ้าเขาสามารถรับสภาพในการเข้ามาเป็น backup ของโมเมซาลารวมถึงซาดิโอมาเน่ได้นี่ก็จะถือได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยครับแต่อย่างไรก็ตามบนโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยที่ผ่านมาลิเวอร์พูลไม่เคยมีข่าวกับดริสเมอร์เทนมาก่อนเลยมันจึงดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่ดีลนี้จะสามารถเกิดขึ้นได้จริงครับส่วนคนต่อมาครับเพื่อนๆเขาคือแข้งวัย ยี่สิบห้า ปีที่มีชื่อว่า Joaquin Correa โดยในรายของกอเรอาครับได้รับการรายงานข่าวมาจากซิต้าเซเรสสื่อที่แทบจะไม่คุ้นหูแล้วก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะครับแต่สิ่งที่ทำให้ข่าวนี้เนี่ยดูจะมีมูลมากขึ้นนั่นก็คือทางเดอะมิลเลอร์เพราะพวกเขาได้หยิบข่าวข่าวนี้จากสื่อในอิตาลีมารายงานต่อในอังกฤษครับโดยทางซิต้าเซเลสครับเขาได้ระบุว่าเยอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยดูเหมือนจะมีความชื่นชอบในตัวของกอเรอาเป็นพิเศษโดยที่ทางคล็อปครับต้องการให้กอเรอาคอยมาเป็นกำลังเสริมของสามประสานในแดนหน้าลิเวอร์พูลอย่างโมเมดซาลาห์ซาดิโอมาเน่รวมถึงโรบาโตฟริมิโนเพราะเนื่องจากแข้งชาวอาร์เจนตินวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้เนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่งในกองหน้าไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้ากองหน้าตัวต่ำหรือบางครั้งเนี่ยขยับไปเล่นปีกก็ได้ซึ่งว่ากันว่าค่าตัวของกอเรอาเนี่ยน่าจะอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า ล้านยูโร แต่อย่างไรก็ตามครับทุกคนดีลของกอเรอาบนโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ต่างอะไรกับดรีส เมอร์เทนเลยครับเนื่องจากที่ผ่านมากอเรอาไม่เคยมีข่าวกับทางหงแดงมาก่อนและสื่อที่ได้ออกมารายงานข่าวนี้ครับก็ไม่ได้เป็นสื่อที่น่าเชื่อถือหรือรู้จักกันในวงการฟุตบอลและถ้าหากลิเวอร์พูลต้องการจะเสริมกองหน้าจริงๆเนี่ยก็เชื่อได้เลยว่าน่าจะมีเพียงแค่คนเดียวครับโดยคนคนนั้นก็คือทีโมแวร์เนอร์นั่นเองเลยครับ